นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระ ผู้มีพระภาค
แต่ว่าถอดใจควร ต้องเคยได้สร้างบารมีมานะ สมควรจึงได้มาโซเป็นโซตาย ถึงเพียงนี้พระภัยก็ได้ เวลาก็หน่อยเขาหน่อยเขาแหละ วันหนึ่งคืนหนึ่งเราสิปั่นเวลาออกจังไหน มีสี่ชั่วโมง ก็ให้เป็นเรื่องของเฮามีอิสระ ความท้อถอยก็เป็นอิสระของเฮา ความบ่ท้อถอยก็เป็นอิสระของเฮาไม่มีผู้ใดบังคับได้ เฮามีอิสระอย่างเต็มที่แล้วเดี๋ยวนี้ แต่ว่าเฮาสิเอาอิสระทั้งท้อถอยหรือเอาอิสระทั้งบ่ท้อถอยเท่านั้นเดี๋ยวนี้ เป็นของทิพย์แล้ว สิไปทั้งผิดก็เป็นของทิพย์แล้วแต่ให้ผลต่างกัน สิไปทั้งถูกก็เป็นของทิพย์เรามีอิสระทั้งนั้น เราสิเอาอิสระอันใดเราก็มีเลือกได้ เราสิเอาทั้งถูกหรือทั้งผิดเป็นที่พึ่งของของเฮา ก็เลือกได้ พระธรรมเทศนาอยู่หูขี้ก็มี พระธรรมเทศนาอยู่ปากก็มี พระธรรมเทศธรรมเทศนาอยู่แขวอยู่กับผงแก้มก็มี ยำเขาอยู่ คือห่างม้านี่ปนกับน้ำลาย ยำมาหันในคืน ก็ยุคผงแก้มธรรมเทศนาอันนี้ ธรรมเทศนาพวกฝ่ายปฏิกูล ปากเที่ยวเล็กๆอ้าออกมาให้เบิ่ง ลักษณะมันเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นธรรมเทศนา กินเข้าไปแล้วไปปะปนกันอยู่ทั้งอาหารใหม่อาหารเก่าอยู่ในกระเพาะ กินมันเป็นยังไงสีมันเป็นยังไงคืออย่างมักสร้าง เมื่อ มันย่อยออกมาแล้วออกมาตามคุ้มขนคุ้มผม ออกมาดังเรียกว่า ขี้มูกออกมาทั้งหูเป็นไข้เรียกว่าขี้หู ออกมาทั้งตา เรียกว่าน้ำตาและขี้ตา ออกมาคุ้มขนคุ้มผมเรียกว่าน้ำเหือน้ำไข่ มื้อนี้มีแต่ธรรมเทศนาทั้งนั้น ออกทางทวารหนักทวารเบา เรียกปัสสาวะอุจจาระนี่ก็มีแต่ธรรมเทศนาทั้งนั้น แก้มตอบฟันหักมื้อนี้ก็ธรรมเทศนาทั้งนั้น ความหนาวก็เป็นธรรมเทศนาทั้งนั้น พอได้ทุกข์จึงหาผ้ามาห่ม ว่าสบายกายใจปรากฏรู้อยู่ ใจปรากฏรู้อยู่รู้อยู่ ฮอด ในหาอาบน้ำในหาข้าวห่มในหาพัดลม มื้อนี้เป็นธรรมเทศนา ปวดอุจจาระก็เป็นธรรมเทศนา เพราะมันปวดแต่ก่อนจังไป ปวดปัสสาวะก็เป็นธรรมเทศนาเพราะมันปวดแต่ก่อนมันจังไป หายใจเข้าออกก็เป็นธรรมเทศนาเพราะมันบรรเทาทุกข์มัน มาหายมันสิตาย ชีพจรเดินตึงตึงติงติงนี่ในตะกลละกายก็เป็นธรรมเทศนา ขันบ่เดินก็ต้องตาย ตามสมมติ ส่วนศีลธรรมบ่ได้ตายไปไสไปปฏิบัติได้เท่าใดก็ซ้ำนั่นละ ขนแต่ละเส้นงอกออกบนสกปรก ที่ล่มผามันล่มผามันสกปรกมันได้กิน ได้ไข่สกปรก มันก็เลยงามอุปมาคือหญ้าคือกองขี้กล้วย ทั้งหัว ไอมันฟุ้งขึ้นพุน ไอความเปื่อยความเน่ามันตีขึ้นทั้งเทิงพุน มันก็อยู่นอกงอกงามด้วย น้ำเหงื่อน้ำไข่ด้วยอาหารที่เฮาลืมลงไปสอบของเน่าของเหม็น ของลงไปในท้องของเฮา มันต้องเปื่อยต้องย่อยออกมาซะก่อนจึงเป็นที่ของร่างกาย พออยู่ประทังประทังไป ลมหาวลม เล่อ ลมไอลมจาม กินของมันเป็นยังไง ลมหายใจออกกินของมันเป็นยังไงต้องหายใจกันมึงดูหาออกจากปาก จังสิมึงดูกินมันจะเป็นยังไง นี่จะธรรมเทศนาทั้งนั้น จิตสิร่วมบ่ร่วมกระสร้างคอยพี่จะน่าเนื่องเถิด พระมหากัสสปะข้าพเจ้าจะ ไม่เอาสติออกจากกายจะพิจารณาร่างกายเป็นอารมณ์ นี่ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งข้าพเจ้าจะมีความเกรงใจที่สุด เมื่อเข้าไปในหมู่สงฆ์ ที่ทำตนเป็นคนใหม่เสมอเสมอ ข้อหนึ่งอีกมันยังนอ ข้อหนึ่งจะเข้ารบสงฆ์ที่สุดเมื่อในเข้าไปในหมู่สงฆ์เลย ข้อหนึ่ง จะไม่ชู่ง่วงเข้าไปสู้ตระกูลคือว่าท่าน ข้อนี้บ่ครับคำบ่ถือขออภัย สู้มันครับเลย นี่โอวาทสามข้อท่านผูกขาดพระองค์เจ้าเลยให้บวช เรียกว่าพระมหากัสสปะบวชด้วยโอวาทสามข้อ พิษงู ว่ามันยติเจตุถกรรมวาจา ว่ามันเอหิภิกขุอุปสัมปทา ว่ามันติสนนะคมโนอุปสัมปทา พระองค์เลยยอมให้บวช พระมหากัสสปะ ตั้งไว้ที่ ตั้งไว้เหนือพระอานนท์อีก ตั้งไว้เป็น ที่สองที่สามของพระโมคคัลลาสารีบุตร เหตุนี้สั่นทุตทุนล่าภิกษุณี ไปประมาทเพิ่น เพิ่นจึงอ้างอันนี้ขึ้น เนี่ยพระองค์ก็ตั้งเล่าไว้ ในชั้นที่สองเลย พระประมาณ ที่สองที่สามของพระมหากัส ของพระสารีบุตรกับโมคคัลลาแล้ว พระอานนท์ยังเป็นที่ สุดท้ายของพระมหากัสสปะลงมาเป็นลำดับคุณวุฒิ พระนาง ทุตทุนล่าง ประเทศนางภิกษุณี พระมหากัสสปะประเทศนางภิกษุณี นางภิกษุณีทุตทุนล่านประมาทพระมหากัสสปะว่า มาขายบักม่วง ให้เศร้าสวน ผมนาคนตาพระอานนท์ นางเลยวิบัติ อินจึงไดให้พี่เจน่า ให้นักทั้งพี่เจน่า ขันห้านักทั้งพี่เจน่าละทั้งพาดกับว่าทั้งก็หัวตีดิน สิ่งใดห้าว่าเลยพี่เจน่ากันพาดว่ามีประตูแก่ มองว่าของภายนอกภายใน ด้านภาวนาสมถะก็เหมือนกันด้านภาวนาวิปัสสนาก็เหมือนกันด้านเกี่ยวกับศีลวัตรก็เหมือนกัน กิเลสอันเดียวเที่ยวสงสารอยู่ว่าแล้ว ความหลงอันเดียวเที่ยวสงสารอยู่ว่าแล้ว ขันบ่หลงก็บ่เที่ยว ขันบ่หลงมาเกิดก็บ่ได้เกิด เพราะมันหลงมา มันยังว่าเกิดดีอยู่ ขันเห็นไพ่ในเกิดอย่างเต็มที่เด้อ มันที่มาเห็นหยัง ขันเห็นไพ่ในแก่อย่างเต็มที่เด้อมันที่มาเห็นหยัง ขันเห็นไพ่ในเก็บอย่างเต็มที่เด้อมันที่มาเห็นหยัง ขันเห็นไพ่ในตายอย่างเต็มที่มันที่มาเห็นหยัง ขันเห็นไพ่ในโลภในโกรธในหลงอย่างเต็มที่เด้อขันนี้มันที่เอาพืชเอาพันธุ์มาแต่ไส อันไหนที่เป็นข้าวปลูกมัน สิ่งไหนมันบ่เห็นไพ่ สิให้มันเว้นมันก็บ่พอใจเว้นแล้ว มันก็ยังว่ามันแสบอยู่เด้ ส่วนเห็นบ่เห็นสิให้ไผมาเห็นให้ ขันพญาคิดตลาดบ่เห็นเองขันสติปัญญาบ่เห็นเอง ขันว่าศาสตร์มันปิดบังเฮาก็บ่พอสิตามเห็น ขันว่าแก่เก็บตายปิดบังเฮาก็บ่พอสิตามเห็น ขันว่าความเปื่อยความเน่ามันปิดบังอยู่ว่าซั่น เฮาก็บ่สามารถที่พิจารณาเปื่อยเน่าได้มันบ่ปิดบ่บังที่ คันว่ามันปิดมันบังเฮาขี่ออกมามันจะมาเหม็นแท้ มันสั่งบ่หอมสั่น เฮาถือว่าเป็นของธรรมดาหังเป็นธรรมดาเหม็นนี่ที่วางเลยบ่เป็นธรรมดาหอมนี่ เฮาเกิดมาแก่เจ็บตายมันก็เป็นของธรรมดาเนี่ยก็ธรรมดาทุกข์นั่นนี่ พ้นจากความหลงไปแล้วมันเป็นธรรมดาสุขคั่น เนี่ย งานผู้ใดหลายสั่น ก็งานของกิเลสงานของความสงสัยแล้วมันหลาย ผู้เพิ่นบ่มีกิเลสเพิ่นสิมีงานนี้ยังเพิ่นเฮ็ดอยู่มัดมือก็บ่แม่นงาน เพิ่นสิเว้าอยู่มัดมือก็บ่แม่นงาน เพิ่นสิย่างมัดมือก็บ่แม่นงาน ของมาแล้วมาแล้วเพิ่น มีแต่ขันธวิบากมันล้วน เฮาบ่มีที่กิเลสขนำอยู่ที่ น้ำจองขันธวิบากอยู่ที่กิเลส น้ำหวงน้ำห่วงน้ำห่วงอยู่นี่นี่ กันสิว่าพื้นม่าน ขาสองแขนสองหัวหนึ่งน่ะเป็นม่าน ม่านแก่ม่านเจ็บม่านตายมันเป็นม่านไผ่มันก็เป็นม่านมั่นนั่นแหละ คันว่าเฮาบ่มีอยู่ในหันก็เรียกว่ามันเป็นม่านมั่น ขันธมารม่านคือปัญจขันธ์ กิเลสม่านม่านคือกิเลส อภิสังขารม่านม่านคืออภิสังขาร อภิสังขารมีสาม ปุญญาภิสังขารอภิสังขารคือบุญอปุญญาภิสังขารอภิสังขารคือบาปอเนญชาภิสังขารอภิสังขารคืออเนญชา สัตว์ทั้งหลายไปติดอยู่หันละขามภพขามชาติบ่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้ยังเกิดแปรปรวนได้รับไปอยู่เลย ยังบ่ให้มันของจริงปานไหน นัจจุมารม่านคือมรณะ ความตายก็เป็นม่านอันหนึ่ง มันเป็นม่านหยังมันก็เป็นม่านกับความตายหัน ผู้ใดเป็นผู้ได้รับม่านความตายก็ผู้ตายได้รับม่าน แต่ว่าม่านทั้งหลายกิเลสม่าน เป็นตัวสำคัญ ขันชนะกิเลสม่านแล้วม่านมู่นั้นบ่ได้ กัสนะไปในตัวเพราะบ่ได้มาเกิดแก่เจ็บตาย เป็นขี้ขากินเป็นขี้ขาขี่เป็นขี้ขานั่งเป็นขี้ขานอนเป็นขี้ขาพบเป็นขี้ขาศาสตร์เป็นขี้ขาเจ้าของเป็นบ่อยเจ้าของ ไผเป็นขี้ขากิเลสทั้งแล้วมันเป็นขี้ขามัน กิเลสมันเป็นข้าเป็นทาสของมัน หาในสกลกายนี่ เรียบบุญโลกพระเจ้าเรียบโลก เรียบในสกลกายนี่ บนไหนบนบ่มีหลุมตายมีจักบอนบ่ บนไหนบนบ่มีหลุมเก็บมีจักบอนบ่ พระเจ้าเรียบโลกมึงรู้ทัศนาจรมึงรู้ ทัศนาจรในกายแล้วก็ ทัศนาจรในความสวยอารมณ์มึงรู้ สุขทุกข์อุเบกขาตั้งอยู่ได้นานบ่ หัวฝีเกิดขึ้นมาแล้วแตกสลายจรมึงสัญญาความจำมึงดู เดี๋ยวก็จำนั่นเดี๋ยวก็จำนี่ เกิดดับซับเปลี่ยนเหมือนกงเกียนเวียนวนส้นเผา จอนมึง วิญญาณมึงดู เดี๋ยวก็เสพจักขูวิญญาณเดี๋ยวก็เสพโสตาวิญญาณเดี๋ยวก็เสพ ฆานะวิญญาณเดี๋ยวก็เสพกายวิญญาณเดี๋ยวก็เสพมโนวิญญาณวนไปวนมาอยู่สั้นที่นี่ ความกำหนัดมีกัน ราคะตัณหา รูปะตัณหาสัทธะตัณหาคันธะตัณหาละสะตัณหาโผฏฐะตัณหาธัมมะตัณหา รูปะวิตกสัทธะวิตกคันธะวิตกละสะวิตกโผฏฐะวิตก ธัมมะวิตกรูปวิจารสัทธวิจารคันธวิจารละสาวิจารโผฏฐะวิจาร เออ วนไปวนมา กามตัณหาทะเยอทะยานในความหัก ภวะตัณหาทะเยอทะยานไม่อยากให้ความหักพัดพากไปเรียกว่าภพ วิภวะตัณหาสัมปยุตด้วยความโกรธ เรียกวิภวะตัณหา สิ่งนี้มีอยู่ใน สู่คนผู้บ่หันพ้นผู้พ้นไปแล้วบ่มี ผู้พยายามละอยู่นั่นน้อยลง ผู้พยายามเห็นโทษน้อยลงอยู่เด้ เวลาลืมตัวก็ขบฏขึ้น อันมื้อนี้ เห็นว่าศาสตร์ว่าภพ มันจะมีตะไคร่ล้วนๆคือหอกคือเงานี่ เห็นสัตว์ลงอย่างสั้นแล้ว ทั้งอดีตทั้งอนาคตทั้งปัจจุบันเสมนาของไส้แล้ว ความเพลินในวัฏสงสารมัน สิ ไปหาเสียงใสสั่น มันจะไปหาเสียงกับหมวดใดสั่น พอที่เป็นพักมันมัน มันก็เหมือนหนทางคนเนี้ย ขอให้พิจารณาเนืองๆมันเถอะ จะเห็นดอก อย่างยักษ์คงจักตามเป็นจริงของไฟของมันดอก หึงหึงจังไม่ยามเอาคือเหี่ยวนี่ก็ลั่นเป้าซา เหี่ยกับนกหมดแรงจ้อไปกินจอด หึงหึงมันจังไม่ยามเอาคือเหี่ยวนี่ก็ลั่นเป้าซา ที่เขาภาวนาเรียกเราความจะเป็นน้องเปิ้ลเป็นยุงมาดอก ที่เขาสร้างกับกงปานว่า อันจึงว่าเขาใส่แอกเลยสิข้อต่อแอก ปีนกดแพะแพะแพะ มันเขาเขียนล่ำมองไปเท่านั้นอีก ผ่านคนไข่หิยานะ อ๋อยาอย่างไร มันเป็นเป็นคือกันโตคือกัน อันนี้นะมันอย่างนี้จากมันเนี่ยพญามาร นั่งภาวนาไปแล้วปะ สมควรพญาสันมันมันทำแล้วพญามารเนี่ยมันอย่างนี้จากมัน แต่ว่าเดินอยู่กรมไปนะปะสมควรพอพอพอถวยเรา แต่คันว่าสมควรยังว่าพ้นจากกิเลสเพิ่นว่าบ่ตอนมึงล่ะ เออ สมควรพอใส่พอซอยพอว่าสนอก มันมันยัดเอาเองมันหมดเนี่ย มันอย่างนี้จากมัน มันอย่างหูจักมัน ลบหน้าลบหลังลบไก่ลบไก่อย่างนั้น มันปิ่นป่อนหลอกลวงมายากสาเสยอย่างนั้น ว่าลุกย่ำเที่ยงคืนกูสิลุกเที่ยงนึงมา มานอนนี่จังหวัดก็น่าว่า นี่แสสมควรว่า ว่ามันตัวสิตัวทับหรือตัวบักขี้เหร่ได้หรอ โอ้ยมื้อนี้เนี่ยกินข้าวกับหยังน้อว่าตื่นขึ้นมา มันว่ามันทำแล้วหันตัวบักขี้เหร่ได้หรอ นี่ผู้ใส่หมวกให้ยังหมวกน้อว่า ท่านสิดาว่าผมโจมตีเฮาที่ให้ คันครูบาอาจารย์ มีญาณ มืออื่นไผสิใส่บัตร มีจักหอกอย่างนี้ โอ้ยวิหาศีซ่าหาจิตที่แจกกันนั่นว่าตัว เขาใส่ให้กติสมมุติว่าได้คือเก่าหันตัวเขาบ่ใส่ให้กติสมมุติว่าบ่ได้คือเก่าหันตัว เขาว่าใส่จะไปบอกไปก่อนแม้มันเป็นทุกข์ว่าแต่เขาว่าใส่แต่ก่อนเฮาสิบอกดอกว่า ดูว่า ตัวเลยไปขึ้นมู่ไปบิณฑบาตเสมอนี่เอาสั้นมาเป็นอารมณ์วะ ผมเนี่ยถึงข้าวผมไปซื้อเลยวะ ใครสิใส่เลยเนาะผู้นั้นสิใส่หรือผู้นี้ว่าสิใส่เนาะผมไม่ได้เอามาเป็นเจ้าหัวใจเลยวะ เรื่องของผมไปผมก็มีวะผมมีสิทธิ์ไปผมก็ไปเลยวะ หน้าที่เขามีสิทธิ์ที่มาใส่ก็เป็นหน้าที่ของเขาสิทธิ์ที่มาใส่ควรใส่บ่ควรใส่เป็นสิทธิ์ของเขาวะ หน้าสิทธิ์ที่สิทธิ์ไปเนี่ยมันสิทธิ์ของเขาวะมันเป็นสิทธิ์คนละอันเนี่ยวะว่ามันเนี่ยที่เอามาคิดเลยวะคันเขาสมมติว่า ได้ว่าสั่นก็จะสมมติว่าได้คันมากินเนี่ยก็สิไปเที่ยวของเก่าหันตัวก็สิมันหยังวะ ตัวจะไปสนใจหยังฉันวะ ก็มาถามภาวนาหาสิแตกอันนี้บ่หวังสิพ้นทุกข์ได้นี่วะ ผมเลยว่าของฉันว่า ชาติก่อนครูบาอาจารย์ไปหยังมาเขา ไปหยังมาอย่างนั้นมานี่ว่า โย่ก็บ่เป็นหยังมาแล้วว่าซั่นน่ะ ก็เป็นทุกข์แล้วย่างมาแต่อุดรก็มาทุกข์ว่า คำว่าท่านคำว่าศาสตร์ว่าภพมันเป็นทุกข์ท่านบ่เชื่อว่าศาสตร์เป็นทุกข์ว่าท่านท่านท่านจังสิมาสอ ก็ศาสนาท่านอาจารย์ไปเกิดเป็นหยังมาท่านคำว่าเกิดมันเป็นทุกข์ท่านบ่เชื่อบอกว่าท่านบ่เชื่อตัวท่านท่านยังถามว่า ศาสตร์ก้อนนั้นเกิดมาเท่าไรศาสตร์สร้างหัวมันถึงแล้วมันทุกข์ ก็เกิดเป็นศาสตร์ทุกข์ เป็นพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬนี้ก็ตามวะ หรือหากว่าท่านเกิดเป็นพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬเจตลุกกบาลทั้งสี่มันบ่เป็นทุกข์เสมอท่านตั้งสิมาสอวะ คำว่าท่านมันท่านบ่ฮู้จักศาสตร์ที่ว่าท่านเนี่ย ทุกบาดเดียวเท่านั้นผมระลึกศาสตร์เดี๋ยววัดเอารถวะ นั่งขณะจิตเดียวท่านเกิดเท่าไรศาสตร์แสนศาสตร์ก็ตาม ล้านศาสตร์ก็ตามโกฏศาสตร์ก็ตาม ผมถือว่าศาสตร์ทุกรถว่าสิผมตอบนี่รถวะเพราะเอาตัววันมันกำข้อหอยมันรถวะ มวยดีบ่ต้องออกไล่วะแข้งข้างเข้าไปตักโหลดวะ สวยสิ เรื่องเสีย หางบ่ยอม <laughs> สัตว์ทุกข์ตกก็ไปคนที่วะ เขาเชื่อว่าสัตว์ทุกข์พอแห้งแล้วเขาบอกคนได้เดี๋ยวนี้วะ อืมที่คนนี่อย่างมาถ้ามันเสียเวลาอย่างมา เขาเอาปัจจุบันนศาสตร์นี่เป็นพยานวะ เขาบ่ได้เอาอดีตมาเป็นพยานในเดี๋ยวนี้วะเขาบ่ได้เอาอนาคตมาเป็นพยานในเดี๋ยวนี้วะ เขาเอาพยานเองในปัจจุบันนศาสตร์นี่มาเป็นพยานวะ ผู้นิสัยสุขวิปัสสโกมันต้องไปยังสี่กับลูกหลานเอ้ยมูตัวจะเถียงไหนมาสั่นตัวเนี่ยเฮาสร้างสุขวิปัสสโกได้เลยสร้างบารมีวะ เฮามาสร้างสะพิญโยปฏิสัมพิทัปโตคือมูได้วะ ภาวนาเขาเราเรียกหอโลดวะ นิสัยโมคคัลลาวะเฮาบ่เป็นนิสัยโมคคัลลาได้วะ เฮาเป็นนิสัยพระจักขุบาลพูดวะ ตัวว่าสิ กูเฮาบริษัทบารมีหลายเลยวะ แสนกับเท่านั้นนี่วะ เฮาสร้างมาแล้วนี่มันจิตพ่อแสนกับกับศาสตร์นี่ก็บ่จักแล้ววะมูตัวบ่จักบ่ซั่นวะท่วงมาแม่วะ ข้าเนี่ยนี่ มันจังบ่แม่นพระพยานหา เอาศาสตร์ในปัจจุบันนี่เทียบเลย อืม เอาปัจจุบันในศาสตร์นี่เทียบเลย เอาปัจจุบันในเหตุปัจจุบันในผลนี่เทียบเลย เมื่อศาสตร์ในปัจจุบันในเหตุปัจจุบันในผลปัจจุบันในศาสตร์เนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยอดีตอนาคตไปวุ่นมันเฮียง แล้วสั่นมันจะทำความเมาให้สว่างที่เสือบอก พวกวิปัสสนาแก้ก้าวมันต้องไปแถวนี้ พวกเกินสมถะ ส่วนหนึ่งวิปัสสนาสามส่วนมันต้องไปแถวนี้ พวกเกินสมถะสามส่วนวิปัสสนาส่วนหนึ่งก็ตกไปแถวเขาเจ้า จังเขาเจ้าว่าถืออยู่ถ้าห้องคู่อีกที มันซาไปยังไง พวกปรารถนาทุกขวิปัตตโกสามารมีทุกขวิปัตตโกพวกโทสะจริตเตี้ยพวก พระโสดาบันเอกภิกขุกับโทสะจริต ผู้มีพืชอันเดียว อืม พระอนาคามี อันตราปรินิพพายีอุปหาจาปรินิพพายีสสังขารปรินิพพายีอสังขารปรินิพพายีพวกนั้นกับโทสะจริตคือกัน อุทังโสโตอนิทัคคามีพวกนั้นโมหะจริตนะ ต้องเลื่อนขึ้นไปเกิดอวิหาอัตปะสุสาธุสีไป พระอรหันต์สุขวิปัตตโกพระอรหันต์เตวิโชชระพิญโยปฏิสัมสัพโตน สัทธาจริตก็มี โมหะจริตก็มี พระพุทธเจ้าผู้สร้างบารมี เป็นวิริยะธิกะอันพวกนั้น เอาความเพียรเป็นประมาณพวกพวกนั้นโมหะจริตเนี่ย พระพุทธเจ้าของเฮาทุกสายจริตเด้ ตรัสรู้เร็ว ปัญญาธิกะ พวกโมหะจริตเดินทาง นี่มันกงยังกกเหมือด นั่นมันนกเอียง นกอันนั้นนกอันนี้ส้มนกส้มต้นไม้คำไสนอนหัน ว่าจะได้ส้ม พวกโทสะจริตไปนิดเลย พวกปัญญาธิกะนี่ เอาตัวที่ว่ายังมาซะเขาบอกพาผมบอก เรื่องสั่งบอกให้ นะบนา
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง